ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル R。
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel จูซันกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในคลิปรีวิวตัวละครจากเกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Diavolo เช่นเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรา เรามาทำความรู้จักกับตัวละคร Diavolo กันสักเล็กน้อยนะครับผม Diavolo หรือ Diavolo บอสแห่งองค์กรพาซิโอเน่จากโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคที่ ห้า เป็นบอสที่มีความสามารถ Stand นั่นก็คือคิงคริมสันที่สามารถลบเวลาได้และรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ โดยมีความสามารถเคลื่อนที่ภายในช่วงเวลาที่ตัวเองลบออกไปได้อย่างอิสระ มีความต้องการในการกำจัดทริชลูกสาวของตนเองที่เผลอไปไข่ทิ้งเอาไว้ ในส่วนของหน้าเลือกตัวละคร สีชุดก็จะสามารถเลือกได้แบบ A และแบบ B หรือถ้าคุณอยากได้กันดั้มเจ๋งๆ ไว้ประกอบสักตัวแล้วก็ ขอเชิญที่ UD Toy บ้านกันดั้มร้านขายของเล่นคุณภาพลิขสิทธิ์แท้จากบันไดของแท้ไม่จกตา มาพร้อมของเล่นที่เกี่ยวกับกันดั้มมาสค์ไรเดอร์พร้อมทั้งอนิเมะสุดฮิตอย่าง ดาบพิฆาตอสูรวันพีซมหาเวทผนึกมารและอื่นๆอีกมากมายให้ทุกท่านได้จับจองกันเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ที่ UD Toy by บ้านกันดั้มมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ UD Toy by บ้านกันดั้มตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ในส่วนของท่าเดินก็จะเดินปกติแบบหลังค่อมนิดหน่อย ตามสไตล์โจโจ้กันเลย ในส่วนท่าวิ่งก็จะเป็นการพุ่งไปแบบลบเวลาตามความสามารถของ Stand การโจมตีเบาก็จะเป็นการให้คิงคริมสันออกมาต่อยคู่ต่อสู้ โจมตีระดับกลางก็จะเป็นการให้คิงคริมสันออกมาโจมตีเช่นเดียวกัน ถ้าโจมตีหนักก็จะเป็นการให้คิงคริมสันออกมาต่อยคู่ต่อสู้ ซึ่งก็ทำ damage ไปได้ประมาณหนึ่ง ส่วนของท่าจับทุ่มก็จะเป็นการให้คิงคริมสันจับคอคู่ต่อสู้และต่อยเข้าไปหนึ่งหมัดเต็มๆ
逃がしはしない。
ในส่วนของท่าไม้ตายเมื่อกดแล้วจะต้องให้ศัตรูโจมตีเราก่อน ถึงจะเป็นการเข้า phase แห่งการลบเวลาแบบในอนิเมะเลย
お前が立っているそして触れたもの、未来のお前自身、終わらせてやる。これが我が天がちょっぴりだけ許してくれた。
ในส่วนของที่ซื้อได้ก็จะมีท่าบลัฟศัตรู A ถึง E ท่า Victory A ถึง E เช่นเดียวกัน และสีพิเศษก็จะมีหัวเขียวและหัวฟ้า ส่วนชุดพิเศษก็จะมีชุดที่ยังไม่เผยตัวตน และชุดที่แฝงตัวไปกับกลุ่มเด็กๆบนเกาะ เข้าช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปให้กับผมด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงพัน sub แล้วใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับหากคุณผู้ชมเป็นคนที่ชื่นชอบการต่อกันพลาหรือว่าสะสมโมเดลฟิกเกอร์ต่างๆอยู่แล้วก็ขอฝากร้าน UD Toys by baan gundam ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลอื่นๆได้ในเพจ UD Toys by baan gundam ผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการโพสต์ให้ทุกคนได้เข้ามาโหวตกันว่าอีกสาม part สุดท้ายจะเป็นตัวละครอะไรคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวตัวละครไหนก็สามารถเข้ามาโหวตกันได้นะครับผมตามโพสต์ในชุมชนได้เลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
これにて終了だ。